มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าข้อที่สิบและข้อที่สิบสอง ถึงข้อที่สิบสี่ความว่า เวลานั้นบรรดาศิษย์เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ทูลถามว่า ผู้ใดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงเรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่งให้มายืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้วตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเป็นเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ผู้นั้น ต้อนรับเรา จงระวังให้ดี อย่าดูหมิ่นคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้คนใดเลย เราบอกท่านทั้งหลายว่า ตลอดเวลาในสวรรค์ ทูตสวรรค์ของเขา เฝ้าชมพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ท่านทั้งหลาย คิดอย่างไร ถ้าชายคนหนึ่งมีแกะอยู่ร้อยตัว แล้วแกะตัวหนึ่งบังเอิญหลงทาง เขาจะไม่ปล่อยแกะเก้าสิบตัวไว้บนภูเขา เพื่อค้นหาแกะตัวที่หลงไปหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเขาหาแกะตัวนั้นพบแล้ว เขาจะรู้สึกยินดีที่ได้พบมัน มากกว่ายินดีในแกะเก้าสิบเก้าตัว ที่ไม่ได้พลัดหลง พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็เช่นกัน ไม่ทรงปรารถนาให้คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้แม้เพียงผู้เดียว ต้องพินาศไป บรรดาศิษย์ บรรดาศิษย์เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ทูลถามพระองค์ว่า ผู้ใดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ พระเยซูเจ้า จึงทรงเรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่ง จากนั้นให้มายืนอยู่ท่ามกลางบรรดาศิษย์และพระองค์ก็ตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่าน ไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ผู้นั้นต้อนรับเรา จงระวังให้ดี อย่าดูหมิ่นคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้คนใดเลย เราบอกท่านทั้งหลายว่า ตลอดเวลาในสวรรค์ ทูตสวรรค์ของเขาเฝ้าชมพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงใช้เด็กคนหนึ่ง ทรงใช้เด็กคนหนึ่งเพื่อช่วยให้บรรดาศิษย์ บรรดาศิษย์ที่ถือตนเป็นสำคัญ ให้จับจุดคำสอนของพระองค์ได้ถูกต้อง พระองค์กล่าวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเป็นเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ฉะนั้น ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ จุดคำสอนของพระเยซูเจ้า วันนี้ สอนเราว่า เราต้องไม่ทำตัว เป็นเด็ก เชกเช่นเหมือนบรรดาศิษย์ของพระองค์วันนี้ที่โต้แย้งกันเรื่องหยุมหยิม หากแต่พระองค์สอนเราว่า ให้มีจิตใจเหมือนเด็ก เด็กที่จริงใจและถ่อมตนสุภาพอ่อนโยน หากแต่ว่าวันนี้ ตัวเรา ทำตัวเป็นเด็กที่จริงใจ สุภาพหรือไม่ บรรดาศิษย์ของพระองค์วันนี้หมกมุ่น คิดถึงแต่เรื่องของการจัดระบบอาณาจักรของพระเยซูเจ้าเพียงแต่ในโลกนี้ จนพวกเขาหลับหูหลับตาต่อจุดมุ่งหมายของพระเจ้า แทนที่จะเสาะหาช่องทางเพื่อรับใช้ หากแต่พวกเขาวันนี้กลับมุ่งหาแต่ตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าคนอื่น ผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ผู้นั้นก็ต้อนรับเรา คุณผู้ฟังครับวันนี้ วันนี้พระเยซูเจ้า ได้เตือนบรรดาศิษย์ของพระองค์อีกเช่นกันว่า จงระวังให้ดีอย่าดูหมิ่นคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้คนใดเลย เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า ตลอดเวลาในสวรรค์ ทูตสวรรค์ของเขาเฝ้าชมพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ วันนี้ วันนี้พระศาสนจักรเชิญชวนเรารำลึกถึงบรรดาอารักขเทวดาของเรา ด้วยความซาบซึ้งและ กตัญญูตาเป็นพิเศษ เพราะบรรดาอารักขเทวดาเป็นผู้กระซิบข้างหูของเรา ให้มันเพียรทำความดีละเว้นความชั่ว บรรดาอารักขเทวดาของเรา เป็นผู้นำพระปรีชาญาณของพระจิตเจ้ามาเติมเต็มให้เรา บรรดาอารักขเทวดาของเรา นำทางเราเพื่อเฝ้าระวังอันตรายต่างๆพวกท่านนำคำภาวนาของเราไปทูลถวายแด่องค์พระเจ้าในสวงสวรรค์ บทอารักขเทวดา จึงมีความหมายเป็นพิเศษอย่างมากในวันนี้ ผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ผู้นั้นก็ต้อนรับเรา จงระวังให้ดีอย่าดูหมิ่นคนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้คนใดเลยเราบอกท่านทั้งหลายว่า ตลอดเวลาในสวรรค์ทูตสวรรค์ของเขาเฝ้าชมพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารเราจะเห็นได้ว่าพระเยซูเจ้านั้นพระองค์มีความรัก มีความเมตตา มีความห่วงใยต่อมนุษย์ทุกคนครับ พระองค์มีความห่วงใยต่อมนุษย์ทุกคนที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น ดุจเดียวกับผู้เลี้ยงแกะ ที่เป็นห่วงแกะของตนที่พลัดหลงหายไป แม้เพียงตัวเดียวก็ตาม เขา ต้องละทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัวเอาไว้แล้วออกค้นหาทั่วทั้งเนินเขา เพื่อที่จะ ได้พบแกะตัวที่พลัดหลง วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ ไม่ประสงค์ ให้คนธรรมดาธรรมดา เพียงผู้เดียว ต้องพินาศไป พระองค์ไม่ทรงประสงค์ แม้เพียงคริสตชนคนเดียวที่พลัดหลง จากพระเจ้าไป พระองค์ไม่ทรงประสงค์ แม้คริสตชนเพียงคนเดียว ที่หลงหาย จากความเป็นคาทอลิกของเราไป ท่านทั้งหลายคิดอย่างไร ถ้าชายคนหนึ่งมีแกะอยู่ร้อยตัว แล้วแกะตัวหนึ่งบังเอิญหลงทาง เขาจะไม่ปล่อยแกะเก้าสิบตัวไว้บนภูเขาเพื่อค้นหาแกะ ตัวที่หลงไปหรือ บทพระวรสารวันนี้จึงย้อนมาถามตัวของเรา เรา เป็นแกะ อยู่ในฝูงหรือแกะที่พลัดหลงหายไป หากเราเป็นแกะที่อยู่ในฝูงก็อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจว่า พระองค์จะไม่ได้ทรงห่วงใยเรา หากแต่แกะเหล่านี้เป็นแกะที่เชื่อฟังพระองค์อยู่แล้ว เก้าสิบเก้าตัวเชิญชวนห่วงใยแกะหนึ่งตัวที่พลัดหลง เก้าสิบเก้าคนของคริสตชน ควรห่วงใยคริสตชนที่พลัดหลงถอยห่างจากความเป็นคาทอลิกมากกว่าที่จะน้อยเนื้อต่ำใจในความห่วงใยของพระเจ้า เพราะวันนี้ พระองค์ตรัสย้ำถึงคำมั่นสัญญาพิเศษพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน ไม่ทรงปรารถนาให้คนธรรมดาธรรมดาเหล่านี้แม้เพียงผู้เดียว ต้องพินาศไป แม้เพียงผู้เดียวต้องพินาศไป นั่นก็หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นแกะเพียงตัวเดียวหรือเก้าสิบเก้าตัว พระองค์ยังคงห่วงใย พระองค์ยังคงเมตตาและห่วงใยเราเสมอ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ